แค่ส่งปิ้งนึง ก็มาแล้ว
อีกนึง หัวสึกไปคืบนึงอะไรประมาณนี้ป่ะ
โอ้โห
เขาบอกเสือบองโหดพอไปเจอตี้บอทเข้าให้ยังแตกก่อนเลย
โอ้ยผมไม่เคยโดนบอลลุมตายเลย
โอ้ผมก็โดนมาแล้ว
โอ้โห
บ่อยด้วย
เอาเรื่องนะเห็น
แล้วมันอยู่ไกลๆกันทั้งนั้นเลยนะแต่ละตัว
เออ
บางทีโผล่มาแค่หัวพี่เรามองไม่เห็นน่ะ
ใช่ แล้วมันก็ลุมยิง
บางที
วิ่งตามมันไปแป๊บเดียวมาเป็นฝูงเลย
บางทีผมซูม scope หาเลยนะ
มีตัวเนาะ
ผมนี่สับ scope หาเลยนะ มีตัวไหมเนี่ย
เห็นสองตัว
มี
เอ้า
สามตัว
เพียบเลยพี่
มีตัวอีก
ตีหนึ่ง
ขัวมึง โหลูกซอง จ้าเดี๋ยวมันโดนระเบิด
ที่
ก็มาดิครับมึงก็มาดิ
ในนี้ไม่มีปืน
มาลูก
มี M500 อ่ะ
มึงก็มาดิครับ
มีหน้าไม้อะพี่ เอาป่ะ
เดี๋ยวยิงอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยส่งร่องตรงร่องบันไดอ่ะร่องบันไดมันจะแตกแล้ว
เห็นแล้วเห็น แล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
โดนผมไปเยอะแล้ว
เจอไหนวะ
ไปไหนวะ อุ้ยโห
อุ๊ย
ไอ้เหี้ย UMP นะ เจ็บอยู่เจ็บอยู่พี่นัน ห้าวเหรอห้าวเหรอ
ล้มล้มล้ม
โหตาสังหารมียาไหมพี่ตาสังหารแกเนี่ย
ตาสังหารผมอยู่ตรงนู้น
อ๋อมันขึ้นตาสังหารเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
คุยใครอ่ะ
ได้ยาสามกล่อง เป๋าสามด้วย <laughs> ฟุก
พี่ไม่มียาใช่ไหมเอาที่หนูได้หนูมี
มีสามกล่องจ้ะ
โอเคค่ะ
มี
ยิงมันจะแตกอยู่แล้วเมื่อกี้แม่งไม่แตก แม่งวิ่งกลับมาสวนแตกเฉมเลย ดาวเฉมเลย หมดยังเนี่ยพี่ หมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวให้เราเลย ตายไม่เชื่อ
ว่าทำไมฝั่งนี้เนี่ยโอ้
วงมึงไม่ตายก่อน
ไปก็ไม่ได้
กดไมค์ดิ
ว่าจะลงบนหลังคาเลยไม่ได้ลงเลยวิ่งเลยบินเลยทั้งนั้น
เอ้า อุ้ยตาสังหารคันตรงนี้ไม่รู้
พี่เองแหละน้อง
ไม่เอาอ่ะ SVD หนูเล่นไม่เป็น
เออ
SVD ด้วย
ใช่ SVD
อยู่เนี่ยคือ
มีคนเล่นด้วย SVD อ่ะ
เดี๋ยวจะข้ามเนี่ย โอ้โหปิดทำไมเนี่ย
MP40 ของข้าอยู่ไหน
ไปเลย เหี้ย
เฮ้ยโหหัวร้อนเนี่ยพี่กู
นั่น น่ะหมดเลย
น่าแตกไว้ดิ
มันมาคนเดียว มันมีเกาะได้ด้วยเหรอ หน้าเกาะได้ด้วย นะ โอ้โหโดนข้างหลัง
บอกอย่างว่า
โอ้
อ่ะ
ย
สร้างเลย
อยากได้ปืนปืนสกา
ไปไหนต่อพี่เกาะเกอะไม่มีเลย
สร้างเลยปะ
สกาอยู่พี่เอาแลกมาเลยมาแลกเลยมา
สร้าง
เอาอะไรแรก
ไปสร้างเรา
กำลังยิงเลยได้กำแพง
เขาสร้างเอง
หนูมีฟาร์มาสอะ
พวก
เอามาเอามา
เราก็ตีทำไม่ไหนดูไป
เป็นไปทำเมื่อไอ้เหี้ย
มันก็ไม่ก็มึน
เอาก็ไม่แตก
อะไรเมื่อกี้แบบแบบตะโขบ
ทำไมต้องแตกวะตายก็ตาย
เอาไม่เจอ หัวแตก
ทำไมวะ
เออพี่นัน ไอที่ว่ามันอยู่ในกิจกรรมอ่ะมันคืออะไรวะพี่
คนไม่ได้เหรอ
อันไหนนะ
ไอ อะไรวะ
ดูคลิปเหรอ
ไอไม่ใช่ดิพี่มันแจก500โกอ่ะ
อ๋อเอ้ยห้าอ๋อ
มันคืออะไรพี่ ให้ใส่อะไรเล่นนะ
หึ
มันให้ใส่อะไรลงเล่นนะ
500โกอันไหนอ่ะ
มันอยู่ในภารกิจหรืออะไรเนี่ยแหละ
เฮ้ย
ผมจำไม่ได้ว่ะ บอกไม่ถูกว่ะ
พี่เลสโซนวัดกันหน่อยเปล่า เหยียบยิบไม่กล้าหรอ
เหมือนจะสโคปสี่ใส่สโคปเอกสโคปเอกความร้อนป่ะก็ไม่รู้ผมไม่มั่นใจว่ะผมก็ไม่เข้าใจ
เอ้ยเดี๋ยว เลดโซน
ว่าชื่อย่อมัน
อย่าไปกลัวพี่
โอ้ตัวเดียวเว้ย
อุ้ย
เอา
นั่งบิดเลยอ้าวครับ
อย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปยอม
อย่าไปหยอง
วิ่งบอกแล้วอย่าไปวิ่งอย่าไปวิ่งผ่านมันไม่
โอ้โห
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ดี
หนูไม่เคยโดนเลยนะจริง
ค้างชื่อพี่ตั้มก่อน
เออ
ใจเย็นใจเย็น
ๆไม่
เออ
ค้างชื่อพี่ตั้มก่อน
เอา
เอาเร็วเร็วเร็ว
พี่ตั้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ตั้ม
โอ้ยโดน
ไม่เอาหนูทำไม่เป็น
แบบนี้
<laughs>
โดนแบบนี้อีกแล้ว
มันไม่คุ้มกับพวกเกาะพวกอะไรอ่ะผมว่านะ
ไม่คุ้มมากเลยพี่ถ้าตกมาไม่คุ้มอ่ะ
ใช่
ผมยังมีเกาะใส่เลยอะดีไม่แจกก็บุญเลย
ไอ้คานเพราะว่าแบบมีเกาะห้าไอ้เกาะสี่เกาะขาวนี่แบบ เสียดายเลยอ่ะ
ใช่
แตกหมด
ไม่ดัก
อืม
อืม
ไม่เสียวอะไรเสียวอีกอย่างนึงคือมันซ้ำเนี่ยแหละ
เออใช่
สี่
มีตัวเสือกมาซ้ำเนี่ย
เลสโซเนี่ยแหละซ้
drop รถลงเหรอพี่
ใครเอามาสั้นสามบ้างไปสาม
ได้แล้วขอรับ
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวจะจับอย่างเดียว
จับอะไรอะคะ
จับพี่ก็ได้นะจ๊ะ
<laughs>
ำอืม
ไปมีตัวมีตัว60 60วิ่งอยู่
สิบ อ๋ออยู่หลังต้นไม้
อุ้ยเฮ้ย
60ไหนอะพี่หนูไม่เห็นเลย
60อยู่หลังต้นไม้ หลังต้นไม้เนี่ยตรงหอคอยเนี่ย 60ทิศ60
เห็นตัวนะ
อื้อหือ
หนู
กระเป๋าสอง
ใครใคร
ไม่เห็นตัว
ไม่มีอ่ะ
ใครเนี่ย
ผมนู่นหลังหินเสือบองหลังหินหลังหิน หลังหินเลยหลังหินอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอื้อหือ โดนหัว
เออ
เฮ้ยยิงมันวิ่งแล้วพี่ยิงยิงเพื่อนมัน แตกละ
เนี่ยอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
หลบหลบก่อน กองไฟก็มีไม่ตั้งวะ
โอ้ไอวอล
เอ้ยโง่อีกอะ
ล้มไป4-2
จ่อกอได้ป่ะพี่เดี๋ยวจ่อให้ แตกยัง
แตกแตกแตกแล้วแตกแล้ว
น่าจะมีเพื่อนอยู่แถวเนี้ยแหละ
โอ้กระสุนหนูละ60 นัด
วิ่งมาฟาร์มพี่จ๊ะ โหพี่นันใจเย็นๆพี่ขี่รถล่าเลยอะ
ไม่ใช่ จะป่วนมันให้ยิงง่ายๆ เห็นโดนยิงหัว
อ๋อ ก็ยังชั่ว มีอะไรให้ฟาร์มอีก ไอวอ เออายา
มีอะไรบ้าง
ยาพอแล้วมั้ง
กระทะ
มีตัวมีตัว
สี่สองก็พอแล้ว
AR
พี่ตามแตกอยู่แล้ว
อยากได้ยาอีกสัก หน่อยนึง
เฮ้ยพี่นันโอ้โหใจร้ายไล่ชนเขาอีก บอทอะไรเนี่ย
คงจะเพื่อนมันละมั้ง
จะไปไล่ชน
เอาสโคปไปไหนวะ
กลัวมันหลอยข้างบน
อุ้ย
อ๋อ
เอ้า
เกาะสามเดี๋ยวดิ
เอ้าเมื่อกี้ นั่งฟาร์มอยู่กับฟ้าเนี่ย
ใช่แล้ว
ผมวิ่งมานี่แล้วพี่
รู้สึกว่า
ในกระท่อมนี้เนี่ย
พี่เมาต้องใส่พี่จะเมาอ่ะ
ก็เห็นตอนแรกว่านั่งฟาร์มกันอยู่ นึกว่าฟ้าวิ่งไป
มี ตัวมีตัว
เชื่อรับพี่ไม่รับพี่นี่นะ
พี่นันไม่เจอจังเลย
โอ้ยสองตัว
โอ้ย 200 เมตรพี่ กี่ตัวพี่นัน
เออว้ายเก่งอันทานต่อคู่ระดับแล้ว
พี่
มันอยู่ตรงไหนพี่นัน
พีคพีค
ดอกเยอะดอก
ยีก โอเคครับกำลังไป
โอ๊ยอุ๊ย
เรื่องรู้
จ้ำไปจ้ำใจเย็นพี่
ไม่ยิงอยู่กับน้ำ
อ๋อ
ไม่เล่นหนังนานแล้วนะ
พี่นันโอ้โหโอ้โหสอง
โอ้หลังเข้าอีกพี่
โทษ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 
ไหนหลังอยู่ไหน
เอิมมันวิ่งมาหาหนูแล้วเนี่ย
ชอบแบบ
หลังหินนะพี่
อ๋อ โอเค
อยู่ตรงหนูเลยเนี่ย
โอ้โหครับ
โอ้ไม่ทันอ่ะ
ตามครับ
เลยพี่นันเก็บหมดเลยนะ
ยังอันนู้นตามเก็บ
ช่วยชีวิตสาวไม่ทัน
โอ้ย
เจอน้ำไม่ทัน
เสียใจ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูมาแป๊บหนึ่ง ห้องน้ำแป๊บ
เออฝากด้วย
ในห้องน้ำ น้ำแป๊บเป็นไงห้องน้ำแป๊บ
นึกว่าจะฝากได้เนี่ยอยู่ไกลซะเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วนะนั่งบิดนั่งบิดนิ้วจะกินอยู่แล้วเนี่ยพี่
อืม ว้าว
จบโอ้สตา
เห็นเงินคนอื่นแล้วมันชื่นหัวใจ
เอา
ไปสามไปสามใช้ไหมไปสาม
มันจะมา
ได้แล้วครับ
อ้าวรีบแล้ว
มีเก็บเสียงแล้ว
รีบแล้วเว้ย
ตอนนี้รีบมากเลย จะรีบไปเยี่ยว <laughs> ปวดเยี่ยว ก็มาดิครับอยู่ไหนกันหมดได้คิวเดียวเองโห ผมเล่นตี้แกเนี่ยผมไม่เคยได้คิวเขาเยอะแยะเลยเนี่ยพี่ดำ ไม่ทันเลยอ่ะ หมดแต่ฟาร์ม
เดี๋ยวนี้ผมก็ติดฟาร์มเยอะไป
ผมติดฟาร์มแล้วชอบไปยืนฟาร์มจะโดนแล้วก็
เมื่อก่อนผมไม่ค่อยได้ฟาร์มนะเมื่อก่อนผมจะฟาร์มแป๊บเดียวอ่ะ
รอบ
ดีแล้ว
พอมีของผมก็ไป
เฮ้ยมีระเบิด
ใช่มันเล่นกับผมบ่อยนี่แหละ
โดนแล้ว
มีตัวเหรอ
บางทีฟาร์มจนแบบ
เฮ้ยชอบได้เออ
แทบจะเหลือสี่คนสุดท้ายอ่ะ
ใช่
ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะพี่
อืม
ในบ้านนี้เหมือนจะมีตัวเลย
โอ้
มีป่าวะ
กินบ้าเลยข้าวไข่เจียว
โอ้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 
เอ้ยเอ้ยมีคนมีคนมีคน
ใช่เหรอนี่ไม่ใช่หน้าเหมือนเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เก็บเสียงมีป่ะนะพี่
นี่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  โอ้โหจะเล็งหัวอยู่แล้วเชียวพี่นัน
โอ้โห พี่นันโอ้โหพี่นันแกนี่จริงๆเลยว่ะ
โอ้โห
ไม่ได้กินแล้วกิน
แล้วมันยิงอยู่กับใครอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
โน่นบ้านรั้วรั้วรั้วพี่บ้านรั้วสามตัว
โอเคโอเค
มันก็เจ็บมาแล้วนะที่มันเพิ่งเจ็บนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮียแม่งเห็นอีก
เหี้ยตก
พอแล้ว
เก็บเสียงแม่งเห็นอีก
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ SVD
เล่นเก่งเลยบองพี่
ก็มาดิครับ
ขอตังค์ใช้
อุ้ยเข้าหัวไป118
ดาวหนึ่งพี่
ระยะผมมันไม่ได้อ่ะ
อ้าวจิบ
แต่ครับ เฮ้ยข้างหลัง
มัน
อยู่ทาง
มา
ไกลเกินไปเฮ้ย
ขวา
ข้างหลังมาอีก
เฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ยอยู่แถว120พี่
อยู่ตรงไหนอยู่
โหแม่งเจาะว่ะ แม่งเจาะว่ะเฮ้ย
รั้วปะ
โอ้แม่งเจาะว่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
วงมันกำลังจะบีบ
อยู่ตรง 120พี่175
ไม่เห็นตัว
อ่ะเปิดจุดแล้วอยู่ข้างบน 120 120
อ๋อเจอละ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 พี่
ทำไมมึงเล็งก็กูวะ
ล้มล้มล้มไปแล้วล้มไปแล้ว
เล็งกูคนเดียว เพื่อนมาพี่
เฮ้ยทำไมล้มแล้วมีไอวอล
มีเพื่อนไงมีเพื่อนมัน
เจาะพี่
เจาะให้วิ่งแล้วพี่
วิ่งออกไปแล้ว
มันขึ้นแล้วมันวิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นแล้ว
ล้ม ล้มล้มล้ม ตามมัน โดนเมื่อกี้โดนหัว เฮ้ย เมื่อกี้ชักปืนไม่ทัน โหยิงหัว
แย่งพี่นันเฉย
พี่นันอะไรของแกอ่ะ พี่นี่มันไวจริงๆนะพี่นันเนี่ย
เจ้าเล่ห์
ฮะ
เหลืออีกสองตัวแน่สองตัวล่างเนี่ยแหละมั้ง
น่าจะใช่พี่ น้ำชอบอ่ะดิ แมวพี่
โอ้หนูไม่ชอบแมว
เฮ้ยชอบพี่ก็ได้นะ
นี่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 อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไม้
โอ้ย
บ้านไม้หลังเดิม
ไม้ไหนพี่ โอเคครับ
หลังเดิมหลังเดิม
เดี๋ยวฟาร์มลูกปืนก่อน
ผมมีไอวอลลูกเดียวเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยอ ย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
เฮ้ยโดนบ้านไหนวะ เก็บเสียงด้วย
มีอยู่บ้านเดียวนะพี่ บ้านเดียวเลย ผมมี3 ลูกไอ้บอ วิ่งอ้อมดีไหมเนี่ย ดูวงกันไปไง
เชี่ยละเชี่ยละ อ๋อวงมันอยู่แค่ตรงนี้
ออกมาแล้ว
น้ำไม่ดูคนเก่งเขาเล่นล่ะ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ไหวไม่ไหวอยู่ไม่ได้อยู่ไม่
อ๋อก็หนูดูพี่อยู่เนี่ย
ล้มในบ้านพี่ล้ม
ได้
แสดงว่าพี่ก็ไม่เก่งเลยเอาไม่ใช่ละ
ในบ้าน มันชุบเพื่อนมันละชุบเพื่อนมันละ
หนูดูพี่เสือบองอยู่เนี่ย
ล้มล้ม
ก็มาดิครับ
โอ้
เฮ้ย
ยโดน
เขาวิ่งไม่ออกวะ
มันเหลือตัวเดียวแหละมันยังไม่ได้ทำชุบกันหรอก
ไม่น่าจะชุบทันนะพี่
ไม่มีไอวอลมันมีลูกเดียวไงผมอะ
โอ้ย M79 อยู่ข้างนอกตัวเดียวโอเค
แตกหมด
แตกดิครับแตกดิครับโอ้ บ้าที่หนึ่ง
โอ้ย
ตื่นเต้น โอ้พี่ตาม8 คิวดูดิไม่อยากเล่นกับแกพวก